สวัสดีจ้า พบกับ La La Leng อีกแล้วนะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่เล้งจะมาบอกความรู้สึกหลังจากที่เล้งใช้ Fenty Skin ไปทั้งหมดแล้ว 7 วันเนาะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน นะครับ ก็หลังจากที่ เล้งใช้ตัว Fenty Skin มาแล้ว 7 วันเลยนะ 7 วันเต็มๆ โดยที่ไม่ใช้ผลิตภัณฑ์อื่นเลยเนาะ ไม่ใช้เลย ไม่ใช้แม้กระทั่งแบบกันแดด เซรั่ม น้ำตบ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะมาช่วยเสริมประสิทธิภาพเนี่ย เล้งไม่ใช้เลยเนาะ ซึ่งก็ หงุดหงิดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ว่าจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบว่าได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลขนาดนั้น ต้องบอกก่อนว่า Fenty Skin อ่ะมันเป็นอย่างที่แม่ริบอกว่ามันเป็น new culture of skincare ถูกไหม แต่ว่า culture of skincare ตัวนี้เนี่ยเล้งว่ามันจากที่เล้งใช้มานะ มันเหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ skincare มากกว่าคนที่แบบใช้ skincare มาแล้วเยอะนับไม่ถ้วน <laughs> อย่างเล้งเนี่ยคือใช้มาเยอะมากแล้วเรารู้แล้วว่าอะไรที่มันเหมาะหรือไม่เหมาะกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ย มันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้ครอบคลุมสิ่งที่เราต้องการทั้งหมดมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวพื้นฐาน แต่ในเมื่อเล้ง challenge กับตัวเองไว้แล้วเล้งก็ต้องทำให้ได้ใช่ป่ะ7วันทั้งหมด7วันเดี๋ยวจะเป็นยังไงเล้งจะตัดภาพไปทีละวันให้เพื่อนๆดูกัน และนั่นก็คือ 7 วันที่ผ่านไป เดี๋ยวนะ ผ่านไปหรือผ่านมาวะ เหมือนกันเลยเนาะ <laughs> ก็คือ 7 วันที่ผ่านไป ซึ่งเดี๋ยวเล้งจะมาบอกความประทับใจพึงพอใจในแต่ละตัวเนาะ เริ่มจากโฟมล้างหน้าก่อนเลยละกัน เล้งทำโพลให้คะแนนไปเลยนะ <laughs> จริงจังขนาดไหน ตัว cleanser เนี่ยเล้งต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น cleanser ที่ก็ดีกว่า cleanser หลายๆตัว แต่ก็ไม่ได้ดีที่สุด ซึ่งคะแนนที่เล้งให้เล้งจะแบ่งเป็น 4 หมวดด้วยกันคือ texture ก็คือเนื้อสัมผัส smell กลิ่นเนาะแบบกลิ่นมันเป็นยังไง ต้องบอกก่อนว่าเล้งเป็นส่วนตัวเป็นคนชอบเครื่องสำอางที่มีน้ำหอม เพราะว่าเวลาทาแล้วเรารู้สึกแบบมัน pamper your skin ไปด้วยอะ result ก็คือผลลัพธ์ที่เล้งได้จากวัดจากคำเคลมที่เขาเคลมเอาไว้ว่ามันดียังไงแล้วเล้งก็ลองใช้ดูแล้วรู้สึกว่ามันได้ตามคำเคลมไหม อันสุดท้ายคือ price ก็คือราคานั่นเองเนาะอ่ะมาเริ่มที่ตัว cleanser ตัวนี้ texture เล้งให้อยู่ที่ 8 คะแนน ทำไมถึงให้ถึง 8 คะแนน เพราะว่าปกติอะที่เป็นโฟมล้างหน้าทั่วไปอะคุณผู้ชมนึกออกปะมันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นโฟมเนื้อแบบไม่ได้หนาแน่น เป็นแบบเอามาตีกับน้ำให้มันเกิดฟองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยรู้สึกเลยว่ามันอัดแน่นไปด้วยสารต่างๆ มันอัดแน่นไปด้วยนู่นนี่นั่น มันทำให้ texture มันออกมาแล้วมีความแบบ แน่นเนืองอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าtexture ตัวเนี้ยมันดีเล้งก็เลยให้อยู่ที่ 8 คะแนนเนาะกลิ่นอันนี้เล้งก็ให้ 8 เหมือนกัน กลิ่นค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าอันนี้เล้งให้เผื่อๆไว้นะว่าบางคนนะอาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้มากสักเท่าไหร่ มีความแรงของกลิ่นอยู่ คือกลิ่นตุ้งขึ้นมาเลยอะไรเงี้ย แต่เล้งชอบ อันนี้คือความชอบส่วนบุคคล อย่ามา วีน <laughs> ลองแรกแหกกระเชิงว่าไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบก็เรื่องของแกเนาะแต่อันนี้คือเราชอบเนาะกลิ่นมันทำให้เรารู้สึกล้างแล้วมันก็แบบ เพลินน่ะล้าง มีความสุขล้างไปด้วยแบบ enjoy ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยให้ที่ 8 คะแนนเนาะ result เนาะ result เล็งให้อยู่ที่ 7 result ที่เล็งรู้สึกใช้แล้วรู้สึกเห็นผลเลยนะ ก็คือความนุ่มของผิวหลังจากล้างหน้าโดยที่ไม่แห้งตึง อันนี้คือเล็งให้เต็มๆเลยว่ามันทำได้ตามเคลมจริงๆ แต่เรื่องอื่นๆก็คือโฟมล้างหน้าเนาะมันก็อาจจะไม่ได้ทำหน้าที่อะไรตามที่ส่วนผสมมันเคลมเอาไว้ได้ขนาดนั้นเล็งก็เลยให้อยู่ที่ว่าโอเคให้ 7 ส่วน price เล็งให้ที่ 6 เพราะว่าย้อนไปอีกว่าก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น แต่ราคามันโหดกว่าโฟมล้างหน้าทั่วๆไปในท้องตลาดอยู่เยอะ เล็งรู้สึกว่าโฟมล้างหน้าที่ดีกว่านี้แล้วราคาถูกกว่านี้มีเยอะ อันนี้อยู่ที่ประมาณ 25 ดอลถ้าราคาเต็มอะเนาะก็คืออยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทประมาณนี้นะ ถ้าโฟมล้างหน้าราคานี้เล็งว่า มันสูสีกับ counter brand หลายแบรนด์เลยนะ ซึ่งคะแนนรวมอยู่ที่ 29 คะแนนเนาะเฉลี่ยแล้วก็คืออยู่ที่ 7.25 คะแนน ก็ถือว่า อย่างที่บอกก็รวมๆ average ก็ above average แต่ไม่ได้ดีเกินเนาะต่อมาตัวเซรั่มเนาะเซรั่มตัวนี้ก็อย่างที่บอกตั้งแต่คลิปแรกว่าเล็งชอบตัวนี้ที่สุดจนถึงตอนนี้เล็งก็ยังชอบตัวนี้ที่สุดอยู่เช่นเดียวกัน สาเหตุเพราะว่าอะไรเอารวมๆก่อนคือเล็งรู้สึกว่ามันทำหน้าที่ของมันได้ดี สิ่งที่เล็งพบว่ามันดีมากๆในตัวนี้ก็คือความซึมง่ายของเซรั่มคือเล็งไม่รู้ว่าทุกคนนะมีมาตรฐานในความซึม ฉันต้องซึมขนาดไหนเนาะมันซึมลงไปแต่เล็งรู้สึกถึงความชุ่มชื้นที่มันมีอยู่เนาะอ่ะเนี่ยแล้วก็แพ็กเกจก็มีความเก๋ไก๋อะไรเลยนะประมาณนี้เล็งจะหยอดออกมาประมาณอู้แมว เนี่ย มันมีความแบบ กึ่งเจลกึ่งน้ำคือ มันก็ไหลแบบน้ำเมื่อกี้แต่มันก็ไม่ใช่น้ำแบบ SK2 หรือน้ำตบเห็ดแบบ Origin หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเองเริ่มทาไปนะนับไปลอง1 2 19 20เนี่ยเองรู้สึกว่าเนี่ยประมาณ 15-20 วิอ่ะคือเซรั่มนัว อะไรล่ะเนื้อเซรั่ม essence ตัวเนี้ยก็คือมันเหลืออยู่ตรงปากขวดขอทานหน่อยเสียดาย <laughs> มันก็รู้สึกว่าซึมได้เร็ว ซึ่งเล้งก็เลยคิดว่าเนี่ยมันตามที่เขาบอกจริงๆมันซึมลงไปจริงๆมันไม่มันจริงๆมันช่วยขจัดความมันจริงๆแล้วก็เวลาทาแล้วอะรู้สึกผิวเนียนจริงๆแบบที่เขาบอกว่านางบอกว่ามีกระชับรูขุมขนด้วยเล้งก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเล้งชอบตรงนี้เนาะอ่ะมาดูคะแนนกันคะแนนที่เล้งให้ก็คือ texture เนี่ยเล้งให้ 9.5 เลยเพราะว่าชอบ texture มากจะน้ำก็ไม่ใช่จะเจลก็ไม่เชิงจะแบบ มันเป็น texture ที่แบบเล้งยังไม่ค่อยได้เจอในเครื่องสำอาง skincare หลายๆตัวเนาะเรื่องกลิ่นให้ 9 คะแนนเลยเพราะว่ากลิ่นเนี่ยดีที่สุดในบรรดาทั้ง3ตัวคำว่าดีที่สุดของเล้งคือไม่ฉุนไปไม่ฉุนขนาดตัว ล้างหน้ากับตัวครีมตัวนี้มันอยู่ในระดับที่ดีพอดีแล้วก็ มันดีอ่ะเดี๋ยวขอดมอีกทีเนี่ยพอเวลาถูกนะ เนี่ยมันแบบ มันเจริญใจ <laughs> กลิ่นผลไม้เมืองร้อนอะส่วน result เล็งให้อยู่ที่ 8.5 ผลของผลิตภัณฑ์เนาะผลลัพธ์เล็งรู้สึกว่าเหมือนที่เล็งบอกเมื่อกี้เนาะคือมันภาพรวมคือมันทำได้ดีโอเคมันไม่ได้ว้าวแต่มันเฮ้ยดีว่ะเราประทับใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยให้อยู่ที่ 8.5 คะแนนเนาะถ้าจะเทียบกับresult ของตัวอื่นที่บางทีเราใช้แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย 2-3 วันปุ๊บคือแบบหน้ากูแบบเปลี่ยนได้อย่างเห็นได้ชัดอันนั้นอะเล้งจะให้แบบ9หรือ10เลยแต่อันเนี้ยเล้งรู้สึกว่าโอเค7วันที่ผ่านมาเล้งรู้สึกว่ามันค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนาะส่วนราคาเล้งให้อยู่ที่8คะแนนเช่นเดียวกันเนาะมันควรค่าแก่การซื้อมันควรค่าแก่การที่จะ ลงทุนแบบ skincare ตัวหนึ่งถ้าซื้อเดี่ยวๆนะเล้งก็ว่าให้ตัวเนี้ยราคาสมเหตุสมผลเนาะแล้วก็ ไม่แพงจนเกินไปเทียบกับผลลัพธ์ที่เล้งได้ออกมาเทียบกับ อะไรต่างๆเทียบกับคำเคลมอะไรอย่างเงี้ยเล้งก็เลยให้ตัวนี้อยู่ที่8คะแนนเนาะคะแนนรวมอยู่ที่35คะแนนเฉลี่ยออกมาแล้วก็อยู่ที่ 8.75 คะแนนนั่นเองเนาะมาต่อกันที่ตัว moisturizer นั่นเองเนาะซึ่งตัวนี้ก็มีความเก๋ของการ twist เหมือนกับ2ตัวที่ผ่านมานะ คือตัวเนี้ยถามว่าผลลัพธ์ดีไหมดีแต่เล้งรู้สึกว่าอะไรมันยังไม่ค่อยลงตัวมาดูที่ texture ก่อน texture เล้งให้อยู่ที่7คะแนนสาเหตุที่ให้7เพราะว่าเล้งรู้สึกว่ามันมีความหนาเกินไปคือมันไม่ไหลนะเนี่ยมันอยู่แบบ stick บนเนื้อเลย <laughs> มันไม่ลงเลยมันมีความหนามันมีความครีมแล้วอะมันมีความครีมกระปุกแล้วอะแต่เอามาอยู่ในรูปแบบ การปั๊มเท่านั้นเองเนาะเอาจริงๆส่วนตัวนะส่วนตัวเล้งไม่ชอบครีมบำรุง moisturizer ที่ใส่ SPF ลงไปในตัวครีมบำรุงใช่มันสะดวกมัน เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตรีบๆแบบโอเครีบๆออกไปทาอะไร3 step จบอะไรอย่างเงี้ย แต่เล้งรู้สึกว่าการที่คุณเอา SPF มาใส่ในครีม moisturizer มันทำให้ texture มันหนาแล้วมันหนืดขึ้นแล้วถ้าครีมกันแดดของคุณที่ใส่ลงไปอ่ะมันไม่ได้เนื้อบางเบาเหมือนแบบเหมือนชิเซโดเหมือนอะไรที่มันแบบว่าเบาแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเล้งก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเล้งทาลงไปแล้วอ่ะมันมีความเหนียวเหนียวอยู่บนหน้านิดนึงนิดนึงเท่านั้นเองแต่ว่าเวลาซึมอ่ะก็คือมันก็ซึมนะมันก็รอแป๊บนึงอาจจะเหมือนครีมกันแดดทั่วๆไปเนี่ยแหละที่มันต้องรอเวลาซึมเนาะมาที่กลิ่นของตัว moisturizer ตัวนี้เนาะเล้งให้อยู่ที่ 8.5 แล้วกัน <laughs> ไม่9เท่าตัวเซรั่มเพราะเล้งรู้สึกว่ามันยังมีความฉุนกึกขึ้นมานิดนึงเนาะแต่มันยังไม่ละมุนแบบ อะไรอย่างเงี้ยตัวเซรั่มเนี่ยว่ามันโอเคสุดเนาะresult ให้อยู่ที่ 7.5 เล้งรู้สึกว่า ตัว บำรุงตัวนี้เนี่ยมันยังไม่ได้เห็นผลเหมือนกับ เซรั่มขนาดนั้นพอเป็น step ที่ใช้ moisturizer แล้วเนี่ยอย่างที่บอก texture เล้งก็มันไม่ได้ดีเท่าที่ควรมันมีกันแดดด้วยมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเล้งไม่ได้เห็นหรือรู้สึกตามคำเคลมขนาดนั้นเนาะที่เล้งสัมผัสได้อย่างหนึ่งก็คือว่าความชุ่มชื้นที่เกิดจากตัวเนี้ยมันมากกว่าตัวนี้มันเหมือนกับมันส่งให้ตัวเนี้ยมันทำหน้าที่เรื่องความชุ่มชื้นความ
หืม
smooth ความเนียนของผิวอะได้ดียิ่งขึ้นแต่ในเรื่องอื่นๆเล้งก็ยังไม่ได้เห็นชัดขนาดนั้นเนาะเล้งก็เลยให้อยู่ที่ 7.5 คะแนนเนาะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นผลลัพธ์ที่แค่จากการใช้มาทั้งหมด7วันนึกออกไหมเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันเพราะว่าเล้งก็ทำให้เห็นเปรียบเทียบแล้วว่า7วันเป็นยังไงเนาะ มาถึงเรื่องราคาของ Moisturizer ตัวนี้เนาะเล็งให้อยู่ที่ 7 คะแนน เพราะว่าราคาที่ให้ก็คือเกิดจากผลลัพธ์ที่เล็งเห็นใช่ไหมคือเล็งรู้สึกว่าตัวเซรั่ม Toner เนี่ยมันให้ผลลัพธ์กับเล็งที่ชัดเจนกว่าในเรื่องของการทาแล้วซึมแล้วเห็นผลเลย แต่ตัวเนี้ยมันเหมือนกับว่าอีตัวเนี้ยมันส่งให้ตัวนี้อีกทีนึงอะมันเหมือนแบบ มันก็เป็นตัวที่ไว้ตบท้ายมี SPF ต้องบำรุงผิวต้องมีสารกันแดดก็ เรื่องของคำเคลมต่างๆที่เขาเคลมเอาไว้อะเล็งก็รู้สึกว่ามันก็ยังไม่ได้ชัดเจนไปทุกเรื่องสมมติมี 1 2 3 4 5 อย่างเงี้ยอาจจะชัดไปแล้ว 2-3 เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่อีก 4-5 เล้งยังไม่เห็นผลอาจจะเป็นเพราะว่าเล้งยังใช้ไม่นานเท่าที่ควรเพราะว่าปกติ skincare มันก็ควรใช้จะแบบ28 วันใช่ไหมมันถึงจะเห็นผลแบบสมบูรณ์ของมันก็เลยให้อยู่ที่7 คะแนนนั่นเองเนาะก็คะแนนรวมอยู่ที่30 คะแนนคะแนนเฉลี่ยก็คือ 7.5 คะแนนนั่นเองเนาะเอาละก็จบไปแล้วสำหรับทั้ง3ตัวคะแนนทั้ง3ตัวเนาะเล้งก็จะมาพูดถึงความรู้สึกโดยรวมแล้วกันข้อดีข้อเสียเป็นยังไงเนาะข้อดีที่เล้งรู้สึกเลยว่า3ตัวนี้มันทำได้ดีก็คือเรื่องของ packaging 1เลยคือ packaging คือง่ายสะดวกคงทนน่ารักน่าใช้คือทุกอย่างอะ packaging เล้งให้แบบเต็มเลยแล้วก็มีความใช้ง่ายมีความ sleek มีความแบบน่าใช้สีสันโอเคอันเนี้ยให้ผ่านเลยเนาะข้อดีข้อหนึ่งก็คือเหมาะกับคนที่อายุแบบ 20-30 อาจจะ late ได้ถึง 35 เนาะเพราะว่ามันก็แก้ปัญหาเรื่องแบบริ้วรอยเรื่องอะไรอย่างงี้ไปด้วยเนาะเนี่ยแล้วก็เหมาะคนขี้เกียจด้วยเหมาะกับผู้ชายเหมาะกับที่แบบว่าเฮ้ยไม่ต้องการอะไรเยอะอะ1 2 3เสร็จจบอะไรอย่างเงี้ยลิงแล้วอันเนี้ยคือ มันทำได้ดีเลยของในหน้าที่ของมันเนาะส่วนข้อเสียที่เล้งเห็นนะเล้งรู้สึกว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเล้งเนาะถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยด้วยละกันเล้งรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่พื้นฐานจนเกินไปมันมีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าฉันแบบกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้อ่ะฉันจะเบนไปหาตัวอื่นมากกว่าอย่างเช่นเรื่องริ้วรอยก็ไปตัวนั้นเรื่องสิวก็ไปตัวนี้เรื่องหน้ามันอะไรคือเข้าใจป่ะคือมันไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปในด้านใดด้านหนึ่งมันเป็นตัวเบสิกซึ่งอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นข้อเสียของคนที่รู้สึกว่าอยากจะหา skincare ตัวหนึ่งที่ฉันมีปัญหาเรื่องนี้ฉันมีปัญหาเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่มีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งมันอาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการดูแลผิวแบบพื้นฐานปกติใช้ชีวิตประจำวันไม่ได้แคร์อะไรมากอยากจะบำรุงผิวง่ายๆในชีวิตอันเนี้ยมันก็อาจจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะเล้งว่ามันอาจจะอย่างเงี้ยอีกอันนึงคือเล้งว่ามันไม่เหมาะกับคนที่มีผิวแห้งเพราะว่าหลังจากที่เล้งใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเล้งรู้สึกว่า มันหน้ามันมีนุ่มมีความชุ่มชื้นจริงแต่เล้งเป็นคนที่ไม่ได้ผิวแห้งขนาดนั้นเล้งก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้มันเพียงพอแล้วแต่เล้งมีความรู้นิดนึงว่าเวลาที่ลงตัวเซรั่มหรืออะไรไปแล้วเนี่ยมันมีความแบบรูขุมขนกระชับมันมีความแบบทำให้ผิวไม่มันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าถ้าคนผิวแห้งใช้อะเล้งว่าหน้ามันจะยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียเนาะเฉพาะคนผิวแห้งเท่านั้นเล้งต้องพูดอย่างนี้ข้อเสียเรื่องสุดท้ายที่เล้งยังติดใจอีกนิดนึงก็คือเรื่องของราคา ของตัวเนี้ยโฟมล้างหน้ากับมอยส์เจอไรเซอร์เล้งว่ามันยัง ปรับราคาลงได้อีกนิดนึงอ่ะมันไม่น่าจะแพงขนาดนี้เนาะเพราะว่าด้วยปริมาณด้วยอะไรแต่อย่างอันเนี้ยคือ150มิลเป็นเซรั่มแล้วได้ราคานี้อะไรอย่างนี้คือตัวเนี้ยเล้งเชียร์สุดๆเลยเนาะก็ นะอันนั้นก็เป็นข้อดีข้อเสียที่เล้งรู้สึก จากความรู้สึกของเล้งจากคนที่ใช้สกินแคร์มาหลายๆตัวมีความรู้สึกว่าเปรียบเทียบกับตัวอื่นแล้วรู้สึกยังไงทำหน้าที่ได้ดีไหมเหมาะสมกับราคาไหมอะไรอย่างนี้เนาะเล้งก็ทำให้เพื่อนๆดูกันเนาะก็ถ้าใครอยากจะซื้อลองดูผลลัพธ์ที่เล้งให้โชว์ไปตอนต้นเนาะแล้วก็ดูว่าข้อดีข้อเสียเหมาะกับคุณไหมมันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ฉันไหมไม่เหมาะกับผิวฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันผิวแห้งหรือผิวมันอะไรอย่างงี้ก็ลองไปพิจารณากันดูเนาะก็วันนี้ใครที่เข้ามาดูวิดีโอของเล้งเป็นคลิปแรกเนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยเพราะว่าช่องของเล้งไม่ได้ทำแค่ skincare อย่างเดียวเนาะมีทั้งเรื่อง ลอนดอนวิถีชีวิตในลอนดอนไปเที่ยวพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นใครอยากไปเที่ยวเอ้ยใครอยากมาเที่ยวอังกฤษมาเที่ยวลอนดอนก็กด subscribe ไปได้หรือแม้ว่าจะเป็นเรื่องของ Harry Potter พอเล้งเป็นแฟนตัวยงของ Harry Potter มากๆใครที่ชอบเรื่อง Harry Potter ก็ subscribe ไปเช่นเดียวกันเนาะเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าวันนี้เล้งลาไปก่อนละบ๊ายบายสวัสดีครับ